ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Channel นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องแอปทางรัฐกันหน่อยนะครับ จากที่เรามีการเข้ามาติดตั้งแอปกันแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการลงทะเบียนยืนยันตัวตนยืนยันเบอร์โทรศัพท์อะไรกันไปแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบดูหน่อยว่าเราได้ทำครบหรือว่ามีติดค้างระบบอะไรอยู่ไหมก่อนที่จะมีการเปิดโครงการนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่หนึ่งตามที่ทางรัฐบาลก็ประกาศไว้ว่าจะเริ่มจะเริ่มมีการดำเนินโครงการอะไรต่างๆนะครับ นี่เราลองเข้ามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกดเข้าแอปเลยนะครับ ทางรัฐปึ๊บพอเข้ามาปึ๊บอันนี้ก็ใส่รหัสที่ตัวเองตั้งไว้นะครับหกตัวนะครับ เลขอะไรก็กดไป หรือบางท่านอาจจะเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือก็แตะลายนิ้วมืออย่างผมเป็นสแกนลายนิ้วมือก็มันก็แตะลายนิ้วมือที่จุดแตะของเครื่องนะครับ อ่า ผมเข้ามาละเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้านี้เลยนะของผมจะเจอหน้านี้เลยนะครับ เพราะว่าผมยืนยันทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครไม่เจอหน้านี้อาจจะเจอแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองกดไปดูตรงนโยบายของรัฐนะครับ ถ้าของใครมีมีแถบขึ้นมากกว่านี้นะครับ ถ้าเห็นเฉพาะไอ้ตัวแถบ โอ เอฟ โอ เอส นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะคนนี้โครงการอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าของใครยังมีอะไรนะ มีอ่าที่ให้ดูในคลิปก่อน มีต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ ลงทะเบียนยืนยันเบอร์โทรอะไรต่างๆ เนี่ย ก็เข้าไปดำเนินการอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ยืนยันเบอร์โทรก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ยืนยันเบอร์โทร รับ โอ ที พี อะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ยืนยันตัวเองนะครับ ก็ไปที่เซเว่น ไปที่ไปรษณีย์หรือตู้บริการของรัฐนะครับ ยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ตามช่องทางที่กำหนดไว้ ตู้บุญเติมอะไรพวกนี้ พอยืนยันเสร็จกลับมาสแกนหน้านะครับ หรือจะสแกนเลยตอนยืนยันนั้นก็ได้นะครับ ก็กดยอมรับกดอะไรเสร็จ ของใครถ้าเกิดกดเข้าไปตรงคำว่ายอมรับแล้วมันไม่ active นะครับ กดไปมันก็ไม่เด้งให้สแกนหน้าเนี่ย เป็นปัญหาเพราะแอปเราไม่ได้อัปเดตนะ เพราะว่าผมเจอปัญหานั้นนะครับ ผมเจอปัญหานั้นนะครับ ว่าแอปมันกดให้สแกนหน้าไม่ได้นะครับ กดไปอย่างเงี้ย กดไปตรงตรวจสอบอย่างตรวจสอบฐานะเนี่ยเห็นไหม กดไปปุ๊บเนี่ยมันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปหน้าไหนนะครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าแอปเราไม่ได้อัปเดตนะครับนะไม่ได้อัปเดต เพราะว่ามันต้องเข้าไปดูที่แอปอ่าอะไรนะ ถ้าเป็นอ่า iOS ก็ App Store เป็น Android ก็ Play Store นะครับ เข้าไปดูว่าก็เข้าไปดูตรงแอปคำว่าทางรัฐ แล้วมองด้านขวานะครับ มันมีคำว่าอัปเดตไหม ถ้ามีอัปเดตไปกดอัปเดตก่อนนะครับ แล้วกลับมากดยืนยันกดอะไรใหม่อีกทีหนึ่งมันก็จะดำเนินการได้นะครับนะ ตอนนี้ผมไม่ติดอะไรละเพราะว่าผมกดเข้ามาตรงเนี่ยตรงคำว่าหน้านโยบายรัฐเนี่ยผมไม่มีอะไรค้างละตอนนี้นะครับแสดงว่ายืนยันเบอร์โทรตนตัวตนทุกอย่างผ่านหมดแล้วตอนนี้ก็จะมาลองตรวจสอบโครงการเนี่ยที่เขามีปุ่มให้กด ผมจะลองกดเข้าดูนะ แต่จริงๆมันก็ขึ้นตัวแดงนั่นแหละว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์นะกดหลายๆครั้งเพื่อที่มันจะไปได้ไหม อ่ามันวิ่งมาเหมือนกันนะครับ มันก็จะโหลดข้อมูลหน่อยเข้าใจว่า เอ่อน่าจะมีคนเขาใช้งานเยอะนะครับวันนี้วันที่หนึ่งด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะกำลังหาข้อมูลได้ช้านะครับซึ่งก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็รอกันหน่อยนะครับรอกันหน่อยว่าตัวเองอยู่ใน ข่ายในสิทธิ์ไหมซึ่งเขาก็จะมีบอกไว้ตามเงื่อนไขด้วยนะครับ ว่าเราจะได้ร่วมโครงการหรือไม่นะครับก็ มาตรวจสอบกันตรงนี้หรือถ้าใครรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แล้วก็ ไม่ต้องเข้ามาตรวจสอบก็ได้อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่แน่ใจก็มาตรวจสอบทางด้านนี้นะอันนี้ผมคาดว่าน่าจะหมุนอยู่นานนะครับอันนี้ผมไม่รอแล้วกันนะครับก็ ปล่อยมันหมุนไปก่อนเดี๋ยวรอคนน้อยๆค่อยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับนี่เนี่ยเขาก็เขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ร่วมโครงการไหมก็เดี๋ยว ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะช้าเลยนะทำอะไรวันนี้นะครับหมุนตลอด ทั้งที่อันนี้ต่อ Wi-Fi นะครับเนี่ย ไม่น่าจะอยู่กับเน็ตแต่น่าจะอยู่กับ ตัวเซิร์ฟเวอร์อ่ะพาวิ่งมาหน้านี้แล้ว นะครับว่าอาจจะมีผู้เข้าใช้เยอะจริงๆนั่นแหละครับแต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนครับเขามีเวลาให้หลายวันอยู่หลายวันอยู่นะครับ นะมีเวลาให้หลายวันอยู่นะครับ อ่ะก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับว่าตัวเองได้สิทธิ์ได้อะไรกันไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญในแอปทางรัฐนี่ตรวจสอบข้อมูลอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยอย่างใบสั่งเนี่ยไปโดนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกดดูได้นะครับ ทะเบียนรถประกันสังคมถ้าใครมีประกันสังคมเนี่ยตรวจสอบดูได้หมด นะครับ ใช้ ประโยชน์ได้เยอะนะครับแอปนี้นะครับโหลดไว้ใช้งาน แนะนำว่าดีมากเลยนะครับนะเราจะรู้ ทุกๆอย่างที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับทางรัฐบาล หรือว่าเป็นงานราชการที่เรามีชื่ออยู่ซึ่งมันต้องมีการยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ นะหลายๆเรื่องนะครับที่เรา ต้องดำเนินการนะครับก็จะตรวจสอบได้ในแอปนี้นะครับ ยังไงก็ลองติดตามลองเข้าไปตรวจสอบกันนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมยังไงก็จะมาทำคลิป อันนี้ให้ดูกัน อีกนะครับนะก็สลับสลับกันไปนะครับหลายๆเรื่องนะครับ